สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ MaNekoHobby กันอีกครั้งนะฮะ ในวันนี้นะครับหยิบกันพลาตัวเก่ามาพูดคุยกันนะครับ ผมขอหยิบตัว Saviour Gundam นะครับ ตัวนี้จะเป็นสเกล1:100 ธรรมดานะครับ ยังไม่มี MG นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมค่อนข้างจะชอบมันอยู่นะครับหนึ่งก็คือ ตัวหุ่นสีแดงนะครับ ตัวหุ่นสีแดงครับ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยสวยดีชอบนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเหตุผลก็เพราะว่านักบินคืออัสรันซาร่านะครับ ก็ค่อนข้างที่จะชอบตัวละครตัวนี้นะครับ ตอนแรกก็อาจจะชอบคีระก่อนนะครับ แต่พอดู GundamSeedDestiny ด้วยอะไรเงี้ยนะฮะก็รู้สึกว่าเฮ้ยอัสรันแม่งเท่ดีอะนะฮะ ก็เลยตอนหลังเนี่ยมาชอบอัสรันมากกว่าคีระด้วยนะครับ มาดูที่คู่มือกันก่อนนะครับ ก็จะมีตัว Saviour Gundam อยู่ตรงข้างบนตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นโลโก้ของ GundamSeedDestiny นะครับ ลงมาตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ของฝ่ายซาฟนะฮะ แล้วก็ด้านขวาตรงนี้นะครับก็จะบอกว่าเป็นสเกล1:100นะครับ แล้วก็ลำดับของตัวนี้เนี่ยก็คือตัวที่ 14 นะฮะ นี่ครับ Saviour Gundam นะครับ ตรงนี้ก็จะเหมือนมีประวัติคร่าวๆของตัวหุ่นไว้อยู่นะครับความเป็นมานะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดนะฮะ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะมีข้อมูลของนักบินนะครับอัสรันซาร่านะครับนี่ฮะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมก็ประกอบไว้นานแล้วนะครับ ตัวนี้อย่าเพิ่งผลิตตั้งแต่ปี 2006 นะครับนี่ฮะ 2006 ก็ <laughs> หลายปีแล้วนะครับ แล้วตัวนี้ผมก็ประกอบไป นานแล้วนะครับแผง runner นะครับก็จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 แผงเองนะฮะไม่เยอะนะครับ การประกอบก็ไม่ยากด้วยนะตัวนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิด <laughs> โอเคนี่ครับ นะ ไม่ยากหรอกคล้ายๆกับสเกล HG นะฮะเพียงแต่ตัวนี้มันจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ นี่ฮะ ด้านกลางก็จะมีภาพเขาเรียกว่าอะไรภาพต้นแบบป่ะ เนี่ยฮะมีตัวของอัสรันนะครับ แล้วด้านขวาก็คือเซบากันดั้มนะฮะสวยงามดีนะครับ ภาพเขียนแบบนี้นะฮะ นี่ครับ ทำเป็นเล่มแบบนี้ก็ สวยดีนะฮะเนี่ยหนังสือมันเป็นเล่มนะครับอ๋ออันนี้แปลงร่างเป็นเครื่องบินได้ด้วยนะครับนี่ฮะวิธีแปลงร่างเป็นเครื่องบินนะฮะดูแล้วไม่น่ายากเนอะ สมัยนั้นผมก็เอามาแปลงอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้ยังแปลงได้หรือเปล่าเดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเรื่องของ การทำสีของตัวหุ่นนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีภาพ action ตอนแปลงเป็นเครื่องบินนะครับ แล้วก็ตอนเป็นหุ่นยนต์นะฮะนี่ครับ ถือว่าสวยนะผมชอบปืนคู่มัน <laughs> ชอบปืนคู่มันคล้ายๆของฟรีดอมนะฮะแล้วก็เพิ่มเติมคือแปลงเป็น ยานบินได้ด้วยนะฮะ มาดูที่ตัวหุ่นกันบ้างนะครับตัวหุ่นตัวนี้เนี่ยก็น่าจะ ประกอบดิบเป็นหลักนะฮะสมัยนั้นนะครับแล้วก็มีแต้มสีหรือว่าทาสีโดยใช้ปากกา marker กับพู่กันนะครับแล้วก็มีตัดเส้นด้วยแล้วก็พ่น clear อันนี้น่าจะเป็นกึ่งเงากึ่งด้านนะฮะโอเคเรามาดูรายละเอียดของตัวหุ่นกันนะครับโทนสีหลักๆของตัวหุ่นเนี่ยก็คือสีแดงนะครับเป็นแดงแบบเข้มเลยนะครับผมว่าสีแดงแบบนี้โอเคเลยนะครับสวยดีนะครับไม่เหมือนกับ Justice เนี่ยมันดูเป็นโทนสีออกไปทางชมพูซะมากกว่านะฮะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยสีแดง คือแบบผมว่าสวยเลยแหละนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนสีอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นตรงอกตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับส่วนโครงในของตัวหุ่นนะครับก็น่าจะเป็นสีเทาอ่ะโอเคแต่ว่าสีเทาไปทางที่ดำนิดนึงป่ะรู้สึกว่าจะออกไปทางดำนิดนึงนะครับ โอเคนะฮะ เนี่ยพวกตามช่องอันนี้เนี่ยช่องระบายอากาศนะขอเรียกแบบนี้ก็แล้วกันนะครับเนี่ยอันนี้จะทำสีเหลืองนะครับก็ใช้ปากกา marker กับพู่กันทานะฮะ ส่วนจุดอื่นๆอย่างตัว อาวุธปืนเนี่ยฮะอาวุธปืนสมัยนั้นก็ แค่แต้มสีอ่ะเนี่ยฮะก็เอาปากกาพู่กันทาเนี่ยสีเหลืองอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็ทำเป็นสีดำนะฮะจะ เห็น ชัดเจนว่าไม่เนียบ <laughs> ก็คือเห็นแบบว่าเฮ้ยมีตำหนิมีรอยสีเลอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยฮะเห็นเลยว่าเป็นรอยด่างนะครับ โอเคจุดอื่นๆนะครับมีตรงไหนอีกอ๋อตรงคอนี่ไง ตรงเนี้ยอันนี้ก็ใช้สีเหลืองครับ ทำไว้นะฮะตรงนี้นะครับอ๋อแล้วก็ตรงปีกด้วยนี่ ตรงปีกนะครับตรงนี้เนี่ย เขาเป็นสติกเกอร์ให้มาครับเพื่อที่จะเอามาติดเป็นสีขาวแต่ว่าผมอ่ะอยากจะทำสีสมัยนั้นน่ะยังไม่มีการขัดพลาสติกอะไรเลยนะฮะก็ใช้ปากกา marker เนี่ยแหละแล้วก็เอาพู่กันทาเนี่ยฮะจะเห็นเลยว่าไม่เนียบนะฮะสีระดับสีก็ไม่เท่ากันด้วยนะฮะแล้วก็สีเหลืองอันนี้ก็ใช้ปากกา marker เช่นเดียวกันนะครับ คือสมัยนั้นก็แบบว่าอยากจะลองทำสีแล้วแหละอะไรเงี้ยนะฮะ ร้อนวิชาหรือเปล่าก็จำไม่ได้แล้วสมัยนั้นนะครับ โอเคตรงนี้ก็รอยเลอะอะไรวะ <laughs> มีรอยเลอะคราบอะไรก็ไม่รู้นะฮะจำไม่ได้น่าจะติดเหลืองแล้วแหละไม่ใช่รอยคราบหรอกเพราะมันเก่าแล้วเนี่ยเป็นรอยติดคราบเหลืองแล้วเนี่ยตรงเนี้ยก็มีอยู่ เนี่ยนะฮะเห็นไหมโอเคนะครับ ด้านหลังตรงช่องไอพ่นก็เหมือนกันครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับก็ทำเป็นสีเหลืองนะครับสมัยนั้นยังแบบ แต้มสีนิดๆหน่อยๆอ่ะนะคือแบบอยากให้ดูแบบว่ามีสีอื่นเข้ามาด้วยอะไรเงี้ยนะครับนี่ด้วยนะตรงนี้ด้วยครับนะสีไม่เท่ากันเห็นไหม มียังเห็นเป็นสีเดิมอยู่เลยสีเทาๆใช่ไหมนะฮะ ก็ค่อยๆฝึกไปนะฮะส่วนพวกสติกเกอร์พวกนี้เนี่ยน่าจะเอาของเหลือใช้จากตัวอื่นๆของภาคนี้มาติดนะครับเพราะดูจากสเกลแล้วเนี่ย ยิ่งเฉพาะตรงนี้เนี่ย <laughs> อันเนี้ยเล็กไปเลยเห็นไหม ฝ่ายซ้ายเนี่ยเล็กไปเลยอันขวาเนี่ยแล้วจะติดทำไมก็ไม่รู้2อันนะครับทั้งซ้ายและขวานะฮะ คือสมัยนั้นน่าจะเอาสติกเกอร์ของพวก MG มาติดนะฮะ โอเคนี่ด้วยฮะเนี่ยตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้ด้วยนะฮะเพราะของเดิมมันน่าจะ ไม่ค่อยให้มานะฮะสเกลนี้ให้สติกเกอร์ น่าจะน้อยอยู่นะครับตัวนี้นะครับก็สามารถยืนได้ปกตินะฮะตัวชุด backpack ที่ว่าเป็นปืนเนี่ยแล้วก็ตัวปีกยานของมันเนี่ยก็คือมันไม่หนักมากนะครับก็คือสเกล1:100ธรรมดามันก็คล้ายๆสเกลของ HG ใช่ไหมชิ้นส่วน part เนี่ยมันจะยังไม่เยอะมากเหมือนกับพวก MG นะฮะเพราะว่าพวก MG เนี่ยชิ้นส่วน part มันจะเยอะแล้วก็อาจจะมีน้ำหนักเพิ่มนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยน้ำหนักมันไม่ค่อยมีไงมันก็เลยไม่ถ่วงนะครับเนี่ยยืนได้ปกติเลยนะครับนี่ถือว่าโอเคนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูจุดขยับกันบ้างนะครับก็เดี๋ยวขอลองสัมผัสคร่าวๆก่อนว่ามันยังโอเคหรือเปล่าเพราะว่าเก่าแล้วไม่กล้าขยับเยอะนะครับโอเคมาดู กระโปรงกระโปรงเปิดได้ขาโอเคครับก็ยังขยับได้ดีอยู่นะไม่หนืดมากไม่แข็งมากนะครับแล้วก็ไม่หลวมด้วยนี่ฮะไม่หลวมเกินไปนะครับเนี่ยก็โอเคอยู่ขาเก็บได้เยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแปลงเป็นเครื่องบินได้นะครับนี่นะฝ่าเท้าเนี่ยเก็บได้หมดเลยเนี่ยฮะ นะฮะแล้วข้างหน้าเปิดได้ด้วยตรงนี้เปิดได้ด้วยนะครับ โอเค ส่วนช่องไอพ่นด้านหลัง ช่องนี้ มันหลวมๆ <laughs> โอเคขอไม่ขยับแล้วนะครับก็ได้ปรับได้ระดับหนึ่งนะครับตรงนี้ โอเค แล้วก็ แขนก็ปกติแหละนะฮะเนี่ยฮะหมุนได้ขยับเก็บข้อศอกได้ประมาณนี้นี่ นะครับ เปิดลงมานะครับก็ยังไม่หลวมมากนะครับตัวนี้ถือว่าโอเคอยู่นะส่วนที่หัวนะครับก็สามารถพับเก็บเขาสีเหลืองได้นะฮะนี่ครับ โอเคเลยก็คือเอาไว้เก็บตอนที่แปลงเป็นโหมดเครื่องบินนะครับส่วนหัวนะครับก็หมุนได้แค่ซ้าย ขวา โอเคคือจะหมุน360ไม่ได้เพราะว่ามันจะติดตรงด้านข้างมันละนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นโหมดเครื่องบินดูเปลี่ยนโหมดเป็นเครื่องบินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ โอเค <laughs> ก็คือกลัวอยู่ครับตอนที่กำลังจะเปลี่ยนท่าเนี่ยเพราะว่าฝังใจครับเวลาเอา พาโมเดลตัวเก่าๆมาขยับมาเล่นอะไรพวกนี้เนี่ย ชิ้นส่วนเนี่ยบางทีพวกพลาสติกมันจะ กรอบหรือว่ายางอะไรพวกนี้นะครับมันจะมีเสื่อมสภาพบ้างก็กลัวครับเวลาขยับอะไรนิดขยับอะไรหน่อยเนี่ยอาจจะทำให้ตัวชิ้นส่วนเสียหายได้นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพที่ ไม่เสื่อมมากนะครับพวกจอยยางต่างๆก็ยังโอเคอยู่ไม่แตกนะครับพลาสติกก็ยังไม่กรอบเกินไปนะฮะอ่ะก็ถือว่าโอเคนะครับประกอบเป็นเครื่องบินเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นะครับ แต่ว่า ตรงชิ้นส่วน part ตรงหว่างขาตรงนี้เนี่ยมันจะต้องมีชิ้นส่วนที่เอาไว้ล็อกขาซ้ายขาขวานะครับซึ่งผมหาไม่เจอนะฮะก็เลยแบบมันจะห้อยนิดหนึ่ง <laughs> แต่ก็โอเคนะครับเนี่ยฮะก็ยังโอเคอยู่เนี่ยแข็งแรงอยู่เห็นไหมขนาดประกอบมา10กว่าปีแล้วตัวหุ่นก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับตัวนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาวัดความยาวของโหมดเครื่องบินกันนะครับ ช่วงปลายปืนโอ้ก็ เลยไม้บรรทัดนะครับเนี่ยเลยไม้บรรทัดนะจากช่วงปลายกระบอกปืนจนถึงปลายขาเนี่ยฮะถือว่ายาวอยู่นะฮะโอเคเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไว้ครับเนี่ยเป็นเครื่องบินแล้วผมว่ามันสวยนะตัวเนี้ย นี่แล้วก็สีแดงด้วยคือตัวเนี้ยผมว่าประกอบดิบก็สวยแล้วนะฮะแต่ถ้าทำสีด้วยก็ยิ่งน่าจะสวยเพิ่มมากขึ้นนะครับนี่ครับ เป็นไงบ้างครับดูแล้ว ส่วนหัวก็นี่ฮะตอนแรกก็กะว่าจะเอาหัว เอาออกไปเลยนะครับเพราะว่า จะได้ไม่ต้องระวังเรื่องเขาหักนะครับแต่ว่าอ่ะอันนี้ก็คือถอดไปแหละแล้วก็เอามาพอเปลี่ยนเป็นเครื่องบินเสร็จแล้วค่อยเอามาใส่ที่เดิมนะครับให้รู้ว่าเป็นมีหัว <laughs> นะฮะยังมีหัวอยู่นะครับนี่ เนี่ยแล้วก็ตัวปืนเนี่ยผมชอบที่บอกไว้นะครับตัวปืนของอันเนี้ย ผมว่ามันเท่ดีอะกระบอกปืนนะครับ นะฮะ นะตัวปีกตรงนี้เนี่ยก็สามารถหมุนได้360เลยนะฮะเนี่ยหมุนได้360แต่ก็ต้องระวังนิดนึงเนี่ยฮะเก็บไหล่ต้องเก็บไหล่ดีๆนะระวังไหล่ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ชอบครับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับผมก็ซื้อตอนที่ไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะครับน่าจะอยู่ที่ราคาประมาณไม่เกิน 2,000 เยนนะครับถ้าไม่เกิน 2,000 เยนก็ตีไปประมาณสัก600 บาทนะครับเพราะว่าตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดที่บ้านเราก็ขายอยู่ที่ 700-800 นะครับเรทประมาณนี้แหละนะฮะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่ามันมีสเกล HG High Grade หรือเปล่าเพราะว่าเหมือนจะไม่เคยเห็นเลยนะฮะหากใครที่เคยเห็นสเกล HG ก็มาบอกด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็แน่นอนครับตัวนี้เนี่ยยังไม่เคยออก MG นะครับผมว่ามันน่าจะออกบ้างนะตัวนี้ผมว่ามันสวยดีอะนะฮะก็หวังว่าทางคุณพี่ Bandai คุณลุง Bandai จะทำออกสเกล MG บ้างนะครับตัวนี้นะฮะ โอเคครับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับหากข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดซับให้กับทางเราด้วยนะครับแล้วก็สามารถกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันได้แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอในคลิปถัดไปกันนะครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย